ขันหมากมาแล้ว เดี๋ยว เอาเอาบวชบวชเพลงบวช
มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย มาของเขาของเราไม่มา
อ่า
เอามาขูดแม่
อ่า โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญเจ้าบ่าวและเจ้าสาวด้านบนเวที ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะร่วมกันจับแก้วค่ะจับแก้วค่ะจับแก้ว ทุกท่านทุกท่านร่วมกันจับแก้วค่ะจับแก้วนะคะ อ่า ทุกท่านใครมีแก้วอยู่ในมือส่งเสียงสามครั้งใช่เอาเดี๋ยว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 ยังยังยัง อ่าเดี๋ยวนะคะเอ่อแขกผู้มีเกียรติกรุณาจับแก้วไว้ก่อนนะคะ
ขบวนก่อน อันนี้เป็นการแสดงเซอร์ไพรส์ท่านภาคนะคะ อย่าไปคิดอะไรมาก
ค่ะ
ไปตั้งขบวนมา
ทุกอย่างคือการ ค่ะ
เอาคือคือเร็วๆเอาคือคือ
อายังอายังพร้อมยัง อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าสาวเข้าไปข้างในเจ้าบ่าว
เดี๋ยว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  อย่าแต่ว่าเดี๋ยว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 
พิธีการนะคะอาจจะดูวุ่นวายสักนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่ได้มีการเตรียมการมาแต่อย่างใด
แต่ว่า ไอ้ไอ้เว็บเว็บ หัวหน้าหัวหน้าพี่น่าจะจะเหมาแหละเหมา
อ่าแขกผู้มีเกียรติจับแก้วจนน้ำแข็งละลายแล้วค่ะ
หัวหน้า ปราบปรามกับอำนวยการก็รักกันลูกน้องอำนวยการกับปราบปรามก็รักกันครับ
อะไร อำนวยการรักกันไหม
ไปตั้งขบวนมา
เอา ปากปากมันตั้งขบวนมาเลยครับ เอา
อ่าขออนุญาตเรียนเชิญฝ่ายเจ้าบ่าวแห่ขันหมากเข้ามานะคะ
เอา
อ่าฝ่ายเจ้าบ่าวแห่ขันหมากเข้ามาค่ะ
อำนวยการคะมาตั้งประตูเงินประตูทองค่ะ อันนี้เป็นการแสดงนะคะ มาตั้งประตูเงินประตูทอง
ทุกอย่างคือการแสดงนะคะ
เชื่อพี่เชื่อพี่ มันเป็นการแสดงค่ะ
เอ่อ ทีมงานขอเรา ทีมงานขอเรากันด้วยได้ไหมคะ
แสดงแต่เอาจริงใช่ไหม
ขออนุญาตคุยเจ้าสาวก่อน
ไป
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคำถามด้วยเนาะ
แขกแขกฝั่งเจ้าบ่าวนะคะตั้งขบวนด้านโน้นค่ะ
มีคำถามให้เจ้าบ่าว
แขกฝั่งเจ้าสาวกั้นประตูเงินประตูทองค่ะ
จ้า
ค่ะ
ประตูเงินประตูทองนะครับประตูเงินประตูทอง
ประธาน ประธานรอสักครู่นะคะประธานเดี๋ยวจะให้ขึ้นเอาใบทองนะคะ
จ้า อาประตูเงินประตูทองนะครับ อันนี้เราสมมตินะครับ
อันนี้คือการการแสดงทั้งหมดนะคะนี่คือการแสดงทั้งหมด
จ้า ขออภัยนะครับทุกท่านนะครับ
เพื่อความบันเทิงเท่านั้น
เพื่อความบันเทิง
เท่านั้น
เท่านั้น เน้นเน้น
อ่ะพร้อมยังคะพร้อมยังคะนักดนตรีพร้อมหรือยังคะ
เน้น
อายุสามสิบปีขึ้นไป
ห้าม ตั้งแต่อายุสามสิบปีขึ้นไปห้าม ห้าม เจ้าบ่าวพร้อมยังครับเจ้าบ่าว
ขันหมากจะมาทางนี้
เจ้าบ่าวพร้อมยังครับ พร้อมมาตั้งแต่สามสิบปีที่แล้วใช่ไหมครับ แต่เจ้าสาวยังไม่พร้อมใช่ไหมครับ
อ่า
ได้ เจ้าเจ้าบ่าวมีญาติผู้ใหญ่ไหมครับขอเชิญท่านภาคนะครับเป็นผู้ใหญ่นะครับ
อาจารย์บอกป่วย กูสานั่งกิน
เอาละครับก็เล่นกันเพื่อสนุกนะครับ เพื่อทำบันเทิงนะครับนะครับ
ทุกอย่างคือการแสดงนะคะ
เอากองรอโมโหลีจัดไป
ทุกอย่างคือการแสดงนะครับ
ผมทุกอย่างเหมือนกันนะครับตอนนี้เจ้าสาวเรากลับบ้านไปแล้วมั้ง เฮ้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  ประตูเงินน่ะ อันนี้อันนี้ประตูเงินใช่ไหมครับสีน้ำเงิน ประตูเงินครับหนึ่งพันนะครับท่าน ประตูเงินนะครับหนึ่งพันนะครับ
โอ้ยกูตีอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้ผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวใช่ไหมครับ เดี๋ยวครับท่าน เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยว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 ฟังฟังฟังดูกันดูกัน
กูเพิ่งเสียยังไงก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าว
กูทางมันเนาะ
เดี๋ยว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 
เอาเร็วเร็ว
เดี๋ยวเราเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวโอเคไหมครับ เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวโอเคไหมครับ อันนี้อันนี้ไอ้ผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวใช่ไหมครับ ผมถ้ามีผู้ใหญ่แบบนี้ผมไม่ให้เจ้าสาวผมไปนะครับ
ใช่ใช่ เอ่อถ้าถ้าถ้าผู้ใหญ่
ผมเป็นห่วงผมเป็นห่วงแล้ว
ถ้าผู้ใหญ่จะขี้เหนียวขนาดนี้เราจะไม่เอาเจ้าสาวไว้นะคะ คือคือคุณต้องเข้าใจนิดนึงนะคะว่าคุณมาขอเจ้าสาวเราไป
จ้า
นะคะถ้าคุณผ่านประตูเงินประตูทองไปไม่ได้คุณจะดูแลเจ้าสาวเราได้เยี่ยงไรนะคะ อ้าวเราเราเราอย่าคิดมากค่ะมันเป็นการแสดง
ไม่ผ่านประตูแต่เข้าทางหน้าต่างได้ไหมครับ
อ่ะโอเค มันคือการแสดงถ้างั้นเราเราผ่านประตูแรกนะคะอ่ะขออนุญาตผ่านประตูแรก
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวถอดใจแล้ว ไม่เอาดู
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะสี่สิบบาทอย่าเอาเยอะค่ะเอาแค่นั้นค่ะ
เอา
ตากล้องตากล้อง
อันนี้อ่าขออนุญาตมโหรีสักครู่นะคะขออนุญาตมโหรีสักครู่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตมโหรีค่ะอันนี้ประตูกั้นหรือว่าเอ่อหรือว่าเอ่อกำแพงเมืองจีนคะทำไมมันข้ามยากขนาดนี้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะขออนุญาตมโหรีสักครู่หนึ่งนะคะ อ่า ผ่านผ่านผ่าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมโหรีหยุดสักครู่ประตูแรกผ่านไปนะคะอย่าเอาเยอะค่ะเดี๋ยวอีกสามประตูสี่ห้าประตูค่ะ
โอ้โหดี
ประตูนี้เราเราเราจะให้เจ้าบ่าวทำอะไรดีคะ
เที่ยวด้วยค่ะ เที่ยวด้วยค่ะ
เที่ยวด้วยอ่า
อ่าเที่ยวด้วยอ่า
ประตูนี้เราจะให้เจ้าบ่าวทำอะไรคะ
อ่า อ่า ธัญญา
เอาคำถามเบสิกเลยนะคะอ่าค่ะเจ้าสาวชอบกินอะไรคะ
อ่า เออ
ตกมาตายแล้ว ถ้าถ้าตอบว่าเจ้าค่ะเจ้าสาวชอบเจ้าบ่าวทำยังไงล่ะคะทีนี้
ไม่งั้นไม่ผ่าน ไม่ได้ไม่ถูกผิด
เจ้าสาวชอบทานอะไรเป็นอาหารหลักคะ
เออ
อะไรคะ
เฮ้ย
ใบใบใบหน่อยเจ้าสาวใบหน่อย
อ่าเจ้าสาวใบหน่อยให้เจ้าสาวใบหน่อย
อ่าใบนิดนึง
ใบนิดนึง
ไม่ไม่ถามเจ้าบ่าวดีกว่า
เดี๋ยวเราอย่าเล่นตัวไม่เราอย่าเล่นตัวเราจะเกษียณแล้วเราอย่าเล่นตัว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เมื่อเมื่อกี้เจ้าสาวบอกอยู่ว่าชอบอะไร
เดี๋ยวเจ้าสาวใบนิดนึงค่ะเราอย่าเล่นตัวเราจะเกษียณแล้ว
เอาไม่ไปให้หัวหน้าแกพูดบ้าง
อ่ะเดี๋ยวอันนี้อันนี้ให้เจ้าสาวเจ้าสาวเจ้าสาว
เจ้าสาวเจ้าสาว
เจ้าสาวเจ้าสาวใบหน่อยค่ะใบหน่อยมันคือการแสดง เออ
เจ้าสาวบอกอยู่เจ้าบ่าวจำได้ไหมคะ
อ่าอ่าเจ้าสาวใบเจ้าสาวใบเจ้าสาวใบ ประตูเงินประตูทองจะไม่ไหวแล้ว เจ้าสาวใบมา
เอา
เอามาเถอะ
เอาง่ายๆนะครับเอาง่ายๆเจ้าบ่าวคน
ไม่ได้เสีย ไปเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน จะร้องไห้แล้วสงสารเจ้าบ่าวนะ เจ้าบ่าวจะร้องไห้แล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาเงี้ยมาไปเปลี่ยนคำถามเปลี่ยนคำถามค่ะ
เอาง่ายเอาง่าย
เปลี่ยนคำถามเจ้าสาวไม่ทานอะไรดีกว่า
ไม่ทัน
ง่าย
เย้ ง่ายง่าย
ถูกต้อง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 
ส่งแล้วส่งแล้ว
เฮ้ยมาไปผ่านหรือเปล่า
โอเคค่ะเหลืออีกกี่ประตูคะนี่น่ะ ขออนุญาตนะคะแป๊บเดียวน้องโอลียืนสักครู่ค่ะ
โอ้ย
อ่า เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ฝ่ายเจ้าสาว สินสอดเหลืออยู่เท่าไหร่คะ ใจเย็นๆค่ะนะคะ ประตูเงินประตูทองประมาณร้อยร้อยยี่สิบด่าน
เดี๋ยวพ่อเจ้าบ่าวบอกว่ายังไม่ให้ผ่านพ่อเจ้าบ่าวบอกว่ายังไม่ให้ผ่านพ่อเจ้าบ่าวยังไม่ให้ผ่านค่ะ
ยังยังยังเหลืออีกสองประตู
เออ
อ่าเหลือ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 ประตูสุดท้ายเหลือประตูสุดท้าย
พ่อเจ้าบ่าวยังไม่ให้ผ่านเพราะเดี๋ยวจะมีโยนดอกไม้ด้วยเดี๋ยวจะมีโยนดอกไม้
เมื่อกี้เงินเมื่อกี้ผ่านประตูอะไรมาบ้าง
เราเป็นพ่อเจ้าบ่าวเราต้องสุภาพ
ประตูเงินกับประตูทอง
ประตู อ่า
ยังเหลือแต่ประตูเพชรกับประตูพลอย
เอออันนี้พ่อเจ้าบ่าวค่ะพ่อเจ้าบ่าวเออพ่อเจ้าบ่าวผ่านยังคะพ่อเจ้าบ่าวผ่านยังคะ
ผ่านแล้วครับผ่านแล้วครับ
โอเคค่ะ
อ่าโอเคผ่านแล้วนะคะ
โอเค
อ่าเดี๋ยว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 สักครู่นะคะ
อ่าค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวยายมานี่ให้ยายถือมานี่ยายมานี่ ครับ ยายมานี่อ่าพ่อพ่อพ่อมันเป็นการแสดงยาย
มันคือการแสดงค่ะ
เราต้องมีสปิริต
เราต้องให้ความร่วมมือนะคะ
มา เออเอาพ่อเจ้าบ่าวเราเป็นพ่อเจ้าสาวเราต้องสำรวมสิ
ครับ
เอออ่ามอบมอบดอกไม้ให้เจ้าสาวค่ะมันเป็นการแสดงนะคะ
อ่าขออนุญาตนะคะอ่าอ่า ปรบมือดังๆให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ อ่าขออนุญาตเรียนเชิญสาวโสดหน้าเวทีนะคะ สาวโสดหน้าเวทีค่ะ
มาเดี๋ยวก่อนนะคะต่อไปเจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องขอบคุณแขกอันนี้มันเป็นการแสดงนะคะมันเป็นการแสดงทำไว้มันเป็นเอาพ่อเจ้าบ่าวมายืนพ่อเจ้าบ่าวมายืนเราจ้างมาสองพันเนี่ยทำมาให้คุ้มเอออันนี้เป็นพ่อเจ้าบ่าวคนนี้เอออันนี้พ่อเจ้าสาวอ่าใครจะขอบคุณเดี๋ยว
จ้างมาสองพันจ่ายมาสอง
เดี๋ยวตกลงกันก่อนใครจะขอบคุณแขกเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวใครจะขอบคุณแขกเอาเร็วๆอ่าเจ้าสาวอ่าพ่ออ่าอ่าต่อไปขอให้พ่อเจ้าบ่าวขอบคุณแขกนะคะมันเป็นการแสดงพี่ช้างเราต้องสมบทบาท
ไม่ได้พูดอะไรเลย
เออก็นี่ไงก็ให้พูด
ก็ขอบคุณแขกทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานลูกสาวผมนะครับ ขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยแขกทุกท่านนะครับ ฮะ สินสอดบอกไม่ได้ครับ มันมันอยู่ที่ใจครับ ใจมาก่อน สินสอดไม่จำเป็น
อ่า
ครับ เอาเอาเอาครับเอา
สำหรับผม เป็นพ่อเป็นพ่อเจ้าบ่าวนะครับ พ่อเจ้าบ่าวนะครับส่วนผมเป็นพ่อเจ้าบ่าว แสดงความยินดีด้วยนะครับ
อ่า ดูดูแลพ่อเจ้าสาวด้วยนะคะ
ผมสำหรับเป็นพ่อเจ้าบ่าวนะครับ ลูกลูกผมเป็นคนดี ผม ผมผมยินดีผมปลื้มใจ
น้ำตาแห่งความสุขไหลออกมาหลั่งไหลออกมาแล้วนะคะ
อยากอยากอยากได้เอออยากได้ลูกสะใภ้ เออ อยากได้ ลูกสาวคนนี้ลูกสะใภ้ ครับ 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 นะครับ
ค่ะ
ลูกสะใภ้ว่าไงครับ สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์สัมภาษณ์ลูกลูกสะใภ้
เนี่ย
ลูกไป
อ่านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเจ้าบ่าวพ่อเจ้าสาวพูดแล้วขออนุญาตนะคะ เรียนเชิญท่านประธานนะคะ ในพิธีมงคลสมรสในครั้งนี้นะคะ ได้กล่าวอวยพรนะคะ คู่บ่าวสาวนะคะ พร้อมกับแขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่าน ทุกอย่างคือการแสดงแต่ประธานเราตัวจริงนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านประธานทุกท่านด้วยค่ะ ทุกอย่างคือการแสดงนะคะท่านขา เรา เราจริงได้เฉพาะในห้องนี้นะคะ จะกั้นอีกแล้วเหรอคะท่าน สินสอดเขาหมดแล้วค่ะท่านค่ะท่านจะกั้นอีกแล้วเหรอคะ อ๋อพวกของพวงมาลัย อ่ามันเป็นการแสดงค่ะ
แสดงค่ะเป็นการแสดงเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
ไม่เคยแต่งงานด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าสาวคะ อันนี้พวงมาลัยนะคะ ไม่ใช่เชือกห้ามผูกคอนะคะ อ่าเพื่อการแสดงขออนุญาตเรียนเชิญอ่าท่านประธานในพิธี ได้กล่าวอวยพรคู่บ่าวสาวนะคะ เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการครองคู่ชีวิตนะคะ ให้อยู่กันนะคะเรียนเชิญท่านประธานค่ะ
ปลื้มปลื้มใจมากพูดอะไรไม่ออก ดีใจเป็นล้านคำ
คือ คือคือตกลงเมื่อกี้นี่มีการเตรียมตัวมาก่อนหรือเปล่าต้องถามก่อนหรือว่าหรือว่ามั่วไปมั่วมา
เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์
แต่ที่แน่ๆเนี่ยกลองเนี่ยพร้อมมากนะคะ อ่าถ้าสมมติว่าฉากนี้เป็นฉากฉากหนึ่งนะคะก็บอกว่าก็ขอให้บ่าวสาวนะคะครองรักกันนะคะ
ผู้บ่าวสาวประนมมือค่ะประนมมือ
ตราบ
ผู้บ่าวสาวประนมมือ
อ่า
ถือแก้วถือแก้วเร็วๆต้องเชียร์เร็ว
ถ้าถ้าวันใดจะทะเลาะเบาะแว้งกันก็ขอให้จำวันนี้นะคะวัน วันที่เราตกลงใจรักกัน มีปัญหาอะไรก็หันหน้าเข้าหากันนะคะ
เจ้าเจ้าบ่าวจะตักเจ้าสาวด้วยเลยค่ะ
ไม่ทำทำเนียมมันต้องอะไรป่ะอะไรนะที่ว่าอะไรนะ
หอมหอมเลยหอมเลยหอมเลย
อ่า มันคือการแสดง เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะใช้มุมกล้องนะคะในการถ่าย เวลาเรามองเราใช้มุมกล้องในการมองนะคะ เราจะใช้มุมกล้องทุกท่านอย่ามองตรงๆนะคะ
มันต้องมีเซ็นเซอร์
อ่าแล้วเราจะใช้มุมกล้องในการหักเหนะคะ
อ่ะพ่อมา
อ่า
อ่ะเร็วๆนำเข้าไป
ประ ประธานก็ทุ่มสุดตัวจริงๆหอมเลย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 อ่ะปรบมือค่ะ โอเค
ส่งตัวเข้าหอเรียบร้อยแล้วค่ะ พรุ่งนี้ลูกแฝด
อ่าขออนุญาตนะคะ การแสดงทุกอย่างจบลงแล้วนะคะ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านกลับไปประจำโต๊ะของท่านนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ขอเชิญออกมาออกมาตรงนี้ดีกว่า
อ่า อ่าโอเค ทุกท่านคะ ตอนนี้นะคะเอ่อก็ร่วงเลยมาถึงเวลานะคะเนาะที่เราเอ่อคุยกันไว้นะคะเนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะลาทุกท่านในห้องนี้นะคะเนาะความสุขความสนุกสนานนะคะ เรายังสามารถสนุกสนานกันต่อได้ที่หน้าห้องนะคะ